สวัสดีนะครับ ผมบอยนะครับ กิตติอำพลสมบุญโสด Admin เพจ ElliotticianThai Full Time Trader แล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ทฤษฎีคลื่นอีเลียต องค์ประกอบสำคัญของทฤษฎีคลื่นจะประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบ นะครับ ก็คือ 1. Price Pattern Price Pattern คือรูปแบบของราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Impulsive Diagonal Flat Zigzag Triangle จะมีความสำคัญมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามีกฎและก็แนวทางการนับที่ชัดเจน องค์ประกอบที่ 2 ที่มีความสำคัญรองลงมาจาก Price Pattern ก็คือ Price Ratio Price Ratio คือการหาการย่อการขยายนะครับตามอัตราส่วนของราคานะครับที่สัมพันธ์กับอัตราส่วนของฟิโบนัชชี แต่ก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นจึงมีความสำคัญรองมาจาก Price Pattern องค์ประกอบที่ 3 ก็คือ Time Cycle หรือว่าวัฏจักรของเวลานะครับ วัฏจักรของเวลาคือการหาสัดส่วนของเวลาของคลื่นนะครับ ในแต่ละชุด นักวิเคราะห์ทฤษฎีคลื่นอีเลียตนะครับ จะใช้วัฏจักรเวลาเพื่อยืนยันรูปแบบของราคา แล้วก็ระบุองศาของคลื่น แต่เนื่องจากวัฏจักรของเวลานะครับ มีความคลาดเคลื่อนได้ง่ายนะครับ นักวิเคราะห์ทฤษฎีคลื่นอีเลียตก็ไม่ค่อยได้ ใช้วัฏจักรเวลา ทำให้มีความสำคัญน้อยที่สุดนะครับ ในองค์ประกอบ 3 ส่วนของทฤษฎีคลื่น ทีนี้เรามาดูกันว่าคลื่นคืออะไรนะครับ ในความหมายของ Elliott Wave คลื่นคือการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้น เคลื่อนที่ลง หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนที่ไปด้านข้าง จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงของทิศทางของราคา เราจะเรียกว่า1คลื่น จากจุดสิ้นสุดของคลื่นก่อนหน้าก็จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหม่ คลื่นสามารถถูกบีบอัดหรือว่าขยายออกได้ด้วยอัตราส่วนของเวลาและก็ราคา แต่รูปแบบของราคาจะคงที่เสมอ รูปแบบพื้นฐานของทฤษฎีคลื่นนะครับ จะประกอบไปด้วยการเคลื่อนที่แบบ 5 คลื่น ก็จะประกอบไปด้วยการเคลื่อนที่ที่ของคลื่นที่มีทิศทางเดียวกัน 3 คลื่น ก็คือคลื่น 1 คลื่น 3 คลื่น 5 แล้วก็ถูกขัดจังหวะด้วยคลื่น 2 แล้วก็คลื่น 4 ซึ่งแสดงออกถึงการเติบโตหรือว่าการถดถอยของตลาดนะครับ ที่ไม่ได้มีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง มีการเคลื่อนที่หยุดพักแล้วก็ไปต่อ เป็นผลมาจากพฤติกรรมของฝูงชนที่มีต่อตลาดที่ประกอบไปด้วยอารมณ์ ความไม่อัตนัย แรงกระตุ้นแรงจูงใจ ความไม่รู้ ความไม่แน่นอน การทำตามฝูงชนหรือว่าคนส่วนใหญ่ และเป็นค่าที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าย้อนกลับได้หน้าที่และการทำงานของคลื่นนะครับ คลื่นจะทำหน้าที่อยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือ 1. เคลื่อนที่ตามแนวโน้ม 2. เคลื่อนที่ตรงข้ามกับแนวโน้ม การทำงานของคลื่นจะทำอยู่ใน 2 โหมดนะครับ ก็คือ Motive Mode แล้วก็ Corrective Mode Motive Mode จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ 5 คลื่นในทิศทางเดียวกันกับแนวโน้ม ส่วน Corrective Mode นะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ 3 คลื่นในทิศทางตรงข้ามกับแนวโน้ม Motive Mode จะถูกติดป้ายด้วยตัวเลขนะครับ ส่วน Corrective Mode ก็จะถูกติดป้ายด้วยตัวอักษร เมื่อทั้ง2โหมดเสร็จสิ้นก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นในระดับที่ใหญ่กว่า เนื่องจากตัวทฤษฎีคลื่นอีเลียตนะครับเป็นรูปแบบที่เกิดซ้ำๆในทุกกรอบเวลาในทุกองศา เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์คุณอีเลียตได้เลยคิดค้นนะครับการติดป้ายสถานะคลื่นขึ้นมาที่เรียกว่า wave degree นะครับคุณอีเลียตสังเกตการกระดิกน้อยที่สุดไปถึงการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่สุด แล้วก็ได้กำหนดเป็น 9 ระดับด้วยกันนะครับ ขนาดใหญ่สุดไล่ลงมาตั้งแต่ Grand Super Cycle Super Cycle Cycle Primary Intermediate Minor Minute Minuet แล้วก็ Sub Minuet ซึ่งปกติแล้วตัว wave degree นะครับหรือว่าองศาคลื่น นักวิเคราะห์ทฤษฎีคลื่นอีเลียตส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ทั้งหมด 9 องศานะครับ ปกติก็จะใช้ 1-3 ระดับ เพื่อระบุแนวโน้มหลักแนวโน้มรองแนวโน้มย่อยนะครับ เพื่อหาทิศทางและการเคลื่อนที่ของราคาในอนาคต ซึ่งตัว wave degree หรือว่าการแบ่งองศาของคลื่น มักจะเป็นเรื่องที่ ยากนะครับ ยาก อันดับต้นๆนะครับของผู้ที่เริ่มต้นศึกษาทฤษฎีคลื่นอีเลียตใหม่ๆนะครับ แต่ว่าการ ฝึกฝนหรือว่าประสบการณ์จะช่วยได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมแนะนำอย่างนี้นะครับ การเคลื่อนไหวของคลื่นนะครับในแต่ละรูปแบบนะครับ มักจะสร้าง สามเหลี่ยมใต้ฐานของตัวเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วคลื่นที่มีความสูง 2 หน่วย ราคานะครับ แล้วก็มีความกว้าง 2 หน่วยเวลา มักจะถูกนับเป็นคลื่นเดียวกันกับคลื่นที่สูง 2 หน่วยราคาเท่ากันนะครับ แต่ว่ากว้าง 10 หน่วยเวลา แต่ ถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะพบว่าทั้ง2คลื่นถึงแม้ว่าจะถูกนับเป็นคลื่นแบบเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่ตลาดหรือว่าแนวโน้มประเภทเดียวกัน ดังนั้น องศาของคลื่นหรือว่าดีกรีคลื่นนะครับ เราสามารถสังเกตได้จากอัตราส่วนของเวลา แต่องศาของคลื่นนะครับ ก็ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอัตราส่วนของเวลาหรือว่าราคาที่มีความเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่เป็นหน้าที่ของทั้งราคาและก็เวลาที่สร้างรูปแบบของคลื่นให้มีความสัมพันธ์นะครับกับรูปแบบคลื่นที่อยู่ล้อมรอบ ดังนั้นสรุปง่ายๆ คือองศาของคลื่นคือการระบุว่าคลื่นณปัจจุบันนะครับเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของคลื่นในระดับที่ใหญ่กว่า แล้วก็แบ่งส่วนย่อยอยู่ในระดับใดนะครับ ระดับของคลื่นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอัตราส่วนของเวลาหรือว่าราคาที่เฉพาะเจาะจง แต่ว่าเป็นรูปแบบของ ทั้งราคาและก็เวลาที่สร้างรูปแบบให้มีความสัมพันธ์กับคลื่นที่อยู่ล้อมรอบ